สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องขยับปาก สำหรับวันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับบรรดาพระราชินี แห่งราชวงศ์จักรี ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบ แต่ละองค์จะเป็นใครและสง่างามขนาดไหน มาชมกันเลยค่ะ สำหรับพระราชินีของรัชกาลที่หนึ่งนั้น มีพระนามว่าสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี พระองค์ทรงมีพระนามเดิมว่านาค ซึ่งทั้งสองพระองค์ได้แต่งงานกันก่อนที่รัชกาลที่หนึ่งจะได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ เรื่องมีอยู่ว่า พระนางเป็นหญิงที่มีรูปโฉมงดงามมาก จนข้าหลวงมาสอดแนม และเอาไปทูลต่อพระเจ้าเอกทัต พระเจ้าเอกทัตจึงให้กรมมหาดไทยไปสู่ขอนาคมาเป็นนางใน แต่บิดาและมารดาของนาคนั้นไม่ได้สมัครใจ จึงขอร้องให้นายทองดี ซึ่งมีตำแหน่งในกรมมหาดไทยช่วยพวกเขาด้วย นายทองดีจึงขอให้ข้าหลวงช่วยกราบทูลต่อพระเจ้าเอกทัตว่า นายทองดีได้สู่ขอนาคให้บุตรชายคนที่สี่ซึ่งเป็นหลวงยกระบาดเมืองราชบุรี และได้นัดวันวิวาห์กันไว้แล้ว เมื่อทรงทราบก็พระราชทานพระอนุญาต หลวงยกระบาดจึงได้นาคมาเป็นภริยาในครั้งนั้น ทั้งสองได้มีบุตรด้วยกันหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือฉิม ซึ่งต่อมาก็คือรัชกาลที่สอง หลังจากนั้นเป็นเวลาเกือบสิบปีเต็มที่ทั้งสองพระองค์ครองรักกันอย่างหวานชื่น จนหลวงยกระบาดได้รับหญิงชาวเวียงจันทร์คนหนึ่ง ชื่อแว่น มาเป็นภรรยาน้อย นาคไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง จึงไปดักรอเมื่อเจ้าจอมแว่นออกมาจากเรือนหลังใหญ่ พระนางก็ใช้ท่อนไม้ตีหัวเจ้าจอมแว่น เมื่อหลวงยกระบัดรู้เรื่องก็โมโหมากจนเกือบจะฟันพระนาง ทั้งสองจึงได้แยกกันอยู่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระนางจึงเป็นที่เลื่องลือในเรื่องของความหึงหวง ดังที่มีคำกล่าวว่า พระมเหสีขี้หึงเหมือนหนึ่งเสือ จนตอนหลังได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้น หลวงยกระบัดทรงครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช แต่ก็ไม่ได้สถาปนายศให้กับเจ้าคุณนาคเลย แต่คนทั้งปวงเข้าใจว่าท่านเป็นพระมารดาของเจ้าฟ้า ก็นับถือว่าเป็นพระมเหสี เมื่อรัชกาลที่สองขึ้นครองราชย์จึงได้สถาปนายศให้คุณนาค เป็นสมเด็จกรมพระอมรินทรามาตย์ และเมื่อทรงสิริพระชนมพรรษาได้ แปดสิบเก้า พรรษา ก็ได้ทรงเฉลิมพระนามาภิไธยใหม่ เป็นสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีในเวลาต่อมา ในรัชกาลที่สองนั้น คือสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี พระนามเดิมว่า บุญรอด มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับรัชกาลที่สอง เนื่องจากมารดาของบุญรอดนั้น เป็นพี่สาวของรัชกาลที่หนึ่ง จึงมียศเป็นพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้าบุญรอด เมื่อครั้งที่พระมารดาของเจ้าฟ้าบุญรอดนั้นป่วย เหล่าญาติพี่น้องต่างก็แวะเวียนเข้าเยี่ยมอาการ จนทำให้เจ้าฟ้ากรมหลวงอิสรสุนทร ต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ได้พบเจ้าฟ้าบุญรอด และตกหลุมรักพระนางตั้งแต่แรกเห็น หลังจากนั้นก็ไปหาเจ้าฟ้าบุญรอดอยู่บ่อยๆ จนทรงตั้งครรภ์ เจ้าฟ้าบุญรอดจึงได้รับราชการฝ่ายใน เป็นพระชายาในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทว่าเมื่อผลัดแผ่นดิน รัชกาลที่สองขึ้นครองราชย์ เจ้าฟ้าบุญรอดก็ไม่ได้รับการสถาปนายศให้สูงขึ้นแต่อย่างใด แต่คนทั้งปวงก็เข้าใจว่าเป็นพระมเหสี เพราะรัชกาลที่สองท่านได้เจ้าฟ้าหญิง ซึ่งเป็นพระธิดาของสมเด็จพระเจ้าพี่นางในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเป็นพระชายา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สอง ตกหลุมรักสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดีผู้เป็นน้องสาวต่างพระมารดา เป็นเหตุทำให้เจ้าฟ้าบุญรอดน้อยใจ ที่ทั้งสองพระองค์ได้ผ่านร้อนผ่านหนาว พิสูจน์ความรักของทั้งคู่มาด้วยกัน แต่วันนี้พระสวามีกลับปันใจไปให้คนอื่น พระนางจึงทรงไม่เข้าเฝ้า และไม่ถวายอาหารที่พระสวามีทรงโปรดปรานอีกเลย แม้ว่าพระสวามีจะเสด็จไปหาที่พระตำหนักบ่อยครั้งเพื่อง้องอน แต่ก็แข็งใจไม่ยอมออกไปพบ จนกระทั่งวันที่รัชกาลที่สองเสด็จสวรรคต เจ้าฟ้าบุญรอดทรงสิริพระชนมายุได้หกสิบเก้าพรรษา สำหรับรัชกาลที่สาม ทราบว่าพระองค์มิได้ทรงสถาปนาผู้ใดขึ้นเป็นพระราชินี มีเพียงข้อมูลปรากฏว่า พระองค์ทรงมีพระภรรยา ห้าสิบแปด พระองค์ มีพระราชโอรส ยี่สิบสอง พระองค์ และพระราชธิดา ยี่สิบเก้า พระองค์ รวม ห้าสิบเอ็ด พระองค์เพียงเท่านั้น สำหรับรัชกาลที่สี่ สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี พระนามเดิมคือ หม่อมเจ้ารำเพย ทรงเป็นพระมเหสีพระองค์ที่สอง ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อทรงพระเยาว์ได้เข้ามาประทับอยู่กับพระองค์เจ้าละม่อม พระปิตุจฉาผู้เป็นพี่น้องฝั่งบิดา เพื่อฝึกหัดถวายงานพัด และพระองค์ก็สามารถพัดได้ถูกพระทัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวถึงกับโปรดเกล้า พระราชทานนามแก่หม่อมเจ้าหญิงนี้ว่า รำเพย ซึ่งมีความหมายว่า ลมเย็นที่พัดค่อยๆอ่อนๆ หลังจากที่สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดให้สถาปนาหม่อมเจ้ารำเพย เป็นพระองค์เจ้ารำเพยภุมราภิรมย์ พระนางก็คือพระมารดาของรัชกาลที่ห้า ซึ่งหลังจากให้ประสูติพระโอรสองค์เล็ก ก็ประชวรหนักมาตลอด ด้วยว่าพระนางทรงเป็นวัณโรค จนวันที่เสด็จสวรรคตก็ไอเป็นโลหิต และมีโลหิตออกมาทางปากและทางจมูก สิริพระชนมายุได้ ยี่สิบแปด พรรษา มีพระโอรสและพระราชธิดารวมสี่พระองค์ ในรัชกาลที่ห้า คือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระนามเดิมว่า พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าเสาวภาผ่องศรี เป็นน้องสาวต่างมารดาของรัชกาลที่ห้า เมื่อเจริญพระชันษาขึ้น ก็มีรูปโฉมงดงาม เป็นที่ต้องตาต้องใจของรัชกาลที่ห้า เข้ารับราชการเป็นพระภรรยาเจ้าเมื่ออายุได้สิบห้าพรรษา พร้อมกับพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระองค์เจ้าสุขุมานมารสี และพระองค์เจ้าสว่างวัฒนา ที่ถวายตัวในเวลาใกล้เคียงกัน และมีพระยศเสมอกันทุกพระองค์ ใครที่จะได้ยศสูงขึ้นนั้น ก็ต่อเมื่อมีลูกยาเธอนั่นเอง พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ มีโอรสองค์แรก ก็ดูเหมือนจะเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งในตอนนั้น จนกระทั่งในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เกิดเหตุการณ์เรือล่ม ทำให้พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์สิ้นพระชนม์ ในภายหลัง โอรสองค์แรก ซึ่งก็คือเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ ก็เสด็จสวรรคตด้วย รัชกาลที่ห้าจึงทรงแต่งตั้งให้พระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี เป็นสมเด็จพระนางเจ้า พระอัครราชเทวี เนื่องจากพระนางทรงเป็นพระมารดาของโอรสองค์รอง ที่จะได้ขึ้นครองราชย์ในภายหลัง เป็นรัชกาลที่หกนั่นเอง พระนางเป็นหนึ่งในสามพระมเหสีของรัชกาลที่ห้า ผู้เป็นที่ร่ำลือด้านสิริโฉมงดงามไปทั่วทั้งแผ่นดินไทยและต่างประเทศ ดังที่มีปรากฏในจดหมายเหตุของชาวต่างชาติ ผู้ได้มาเข้าเฝ้าว่า พระมเหสีไทยทรงมีพระสิริโฉมงดงามหาใครเปรียบได้ยากยิ่ง ทั้งยังเป็นสตรีที่มีความสามารถ ทำให้รอห้าไว้เนื้อเชื่อใจ และให้พระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระอัครราชเทวี ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ช่วงที่พระองค์ประพาสยุโรปด้วยเช่นเดียวกัน นับจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตนั้น สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี ก็ทรงทุกข์ระทมในพระราชหฤทัย ทำให้พระองค์ประชวรเรื้อรัง มีพระอาการไข้ รวมทั้งมีอาการพิษขึ้นในลำไส้ใหญ่และตับวาย พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เมื่อสิริพระชนมายุได้ ห้าสิบห้า พรรษา ต่อมาในรัชกาลที่หก คือสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจี พระวรราชชายา มีพระนามเดิมว่า ประไพ ประไพเกิดมาเป็นเด็กรูปร่างเล็ก บอบบาง อุปนิสัยร่าเริง โตมาก็ชอบขับร้องเป็นอย่างมาก เมื่อจบการศึกษา บิดาได้นำประไพเข้าเฝ้าถวายตัวรับราชการฝ่ายใน ตอนนั้นเปรื่องพี่สาวของประไพเป็นสนมเอกอยู่แล้ว และได้ให้น้องสาวมาถวายการรับใช้บ่อยๆ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้จัดพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับคุณประไพ และให้ชื่อว่าพระอินทราณี หลังจากนั้นพระอินทราณีได้ตั้งครรภ์ รัชกาลที่หกจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาพระอินทราณีขึ้นดำรงพระยศเจ้านายตำแหน่งพระมเหสีพระองค์หนึ่ง นับเป็นสามัญชนคนแรกที่ได้รับการสถาปนาให้ดำรงพระอิสริยยศในตำแหน่งพระมเหสีเทวี ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระนางทรงแท้งถึงสามครั้ง และครั้งที่สองนั้นทรงครรภ์ได้หกเดือนก็ทรงคลอดก่อนกำหนด เห็นว่าเป็นโอรสรัชกาลที่หกถึงกับน้ำตาไหล และรัชกาลที่หกทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ และทนุถนอมพระนางเป็นอย่างดี ก่อนพระนางจะสิ้นพระชนม์ด้วยอาการหัวใจวาย ด้วยสิริพระชนมายุ เจ็ดสิบสาม พรรษา พระนางทรงถูกลดพระอิสริยยศเนื่องด้วยการประพฤติไม่เหมาะสม ด้วยเหตุความหึงหวงที่มีต่อรัชกาลที่หกด้วย ในรัชกาลที่เจ็ดนั้น คือสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี พระนามเดิม หม่อมเจ้ารำไพพรรณี เมื่อทรงเจริญพระชนมพรรษาได้สองพรรษา พระบิดาได้นำเข้าไปถวายตัว แด่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตามราชประเพณีของเจ้านายสมัยก่อน ที่ถวายตัวเข้าไปอยู่ในวังตั้งแต่มีพระชันษายังน้อย และได้รู้จักกับรัชกาลที่เจ็ด เมื่ออายุได้แปดขวบ หลังจากรัชกาลที่เจ็ดสึกจากการบวชแล้ว ทั้งสองจึงมีพิธีสมรสกันแบบชาติตะวันตก แต่ทั้งสองไม่ได้มีโอรสธิดาด้วยกัน ในอดีตกล่าวกันว่า พระองค์เป็นสตรีที่ทรงพระสิริโฉม พระพักตร์แจ่มใส แย้มพระสรวลอยู่เนืองนิตย์ หรือยิ้มเก่ง สามารถเลือกฉลองพระองค์แบบยุโรปมาสวมใส่ได้อย่างเหมาะสม ทั้งยังมีพระจริยวัตรหรือท่วงทีวาจา และกิริยามารยาทนุ่มนวล พระนางยังเป็นสตรีผู้เดียวของรัชกาลที่เจ็ด เนื่องจากรัชกาลที่เจ็ดไม่ได้มีสนมใดๆอีกเลย ถึงคราวรัชกาลที่เจ็ดจะสละราชบัลลังก์ พระนางก็เห็นดีตามพระสวามี และติดตามไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษด้วยกัน หลังจากที่รัชกาลที่เจ็ดทรงเสด็จสวรรคตที่ต่างประเทศแล้ว พระนางก็กลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง และเสด็จสวรรคตด้วยพระหทัยวาย เมื่อพระสิริพระชนมายุได้ เจ็ดสิบเก้า พรรษา สำหรับรัชกาลที่แปด พระองค์ได้เสด็จสวรรคตก่อนที่จะมีมเหสีค่ะ และพระมเหสีในรัชกาลที่เก้า ก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หรือเรียกว่าหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ ก่อนที่จะได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีมีความหมายว่า พระมเหสีของกษัตริย์ และพระบรมราชินีนาถหมายถึงพระเจ้าแผ่นดินที่เป็นผู้หญิง ซึ่งพระนางถือเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระองค์ที่สองของกรุงรัตนโกสินทร์ เนื่องด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ขณะที่พระราชสวามี รัชกาลที่เก้าเสด็จออกผนวช ชีวิตในวัยเยาว์พระนางทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ทรงมีความสามารถทั้งภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศส อีกทั้งยังเรียนเปียโนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และทรงจบการศึกษาที่วิทยาลัยการดนตรีที่มีชื่อเสียงของปารีส การพบรักของพระนางกับรัชกาลที่เก้า เกิดขึ้นเมื่อพระนางมีโอกาสเฝ้ารับเสด็จรัชกาลที่เก้าที่ปารีส ขณะรัชกาลที่เก้ามาศึกษาต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ เนื่องด้วยรัชกาลที่เก้าโปรดดนตรี และพระนางสนใจศิลปะ ทั้งคู่จึงเกิดความสัมพันธ์ขึ้น ต่อมาทรงอภิเษกสมรสกัน มีพระราชธิดาและพระราชโอรสรวมสี่พระองค์ ปัจจุบันสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ มีพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษา และดำรงพระยศเป็นพระบรมราชชนนีพันปีหลวง หรือพระมารดาของกษัตริย์องค์ปัจจุบันค่ะ และมาถึงสุดท้ายนี้คือพระมเหสีในรัชกาลที่สิบ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี หรือพลเอกหญิงสุทิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา มีพระนามเดิมว่าสุทิดาติดใจ เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน พระนางจบการศึกษาด้วยหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต และทรงเข้าเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องเล่าของนายทหารรักษาพระองค์สู่ราชินีคู่บัลลังก์ เริ่มต้นขึ้นจากการที่พระนางทรงเข้ารับราชการในวัง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม จนกระทั่งได้รับการสถาปนาให้เป็นพระราชินีในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระนางทรงสำเร็จการศึกษาและมีประสบการณ์ทั้งทางด้านการทหารและการบิน เป็นราชินีที่ผ่านหลักสูตรการฝึกต่างๆ ทั้งหลักสูตรการรักษาพระองค์ ยิงปืน แม้แต่โดดร่มลงทะเลในเวลากลางคืน ทำให้ได้รับการชมเชยว่าทั้งแข็งแรงและแข็งแกร่ง ปัจจุบันพระนางทรงมีพระชนมายุ สี่สิบสี่ พรรษา สำหรับด้านการทหารยังทรงดำรงตำแหน่ง รองผู้บัญชาการ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ และด้านการบิน ทรงปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนักบินผู้ช่วย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมื่อได้ฟังประวัติและเรื่องราวของเหล่าพระราชินีแห่งราชวงศ์จักรีของเรา ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม รับชม และรับฟัง อย่างไรอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องขยับปากด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ